สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เราเองเป็นผู้บริหารและมีคนในเครือข่ายเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยเขาไปโรงเรียนกลับเข้ามาที่บ้านเนี่ยเขาก็ต้องมีการบ้านมาทบทวนสำหรับผู้บริหารเครือข่ายใน Giffarine เนี่ยพี่ใหญ่กลับเข้าไปที่บ้านปั๊บเนี่ย อะไรที่ต้องทำและอะไรที่ทำเป็นประจำเลยฮะ
ก็จริงๆเราก็เหมือนนักเรียนนั่นแหละนะคะเวลาเรากลับเราจากการทำงานในแต่ละวันเนี่ยกลับมาบางทีพี่ใหญ่ก็คือต้องคิดไง
ครับ ครับ
ว่าปัญหาที่เจอคืออะไรบ้างแล้วเราจะแก้อะไรยังไงบ้าง
ครับ
บางทีก็เป็นปัญหาที่เกิดจากผู้บริโภค
ครับ
ค่ะก็ต้องมาคิดกลยุทธ์ละว่าเราจะไปรับมือกับเขาในวันข้างหน้ายังไงเพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกที่ดีต่อบริษัทด้วยและก็ต่อตัวเราด้วย
อืม ครับ ครับ
ค่ะอันที่สองก็บางทีเรื่องของนักธุรกิจนั่นแหละอันนี้คือเรื่องใหญ่เพราะมันคือหัวใจขององค์กรเราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็แต่ละคนเนี่ยบางทีเรารู้แล้วค่ะว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากการอะไรเกิดจากที่ทำไมเขาถึงการจัดทำงานภาคสนามเขาถึงหายไป
ครับ
ก็ต้องมาคุยก็ต้องเรียกคุย
เหมือนกับว่าเรามานั่งมอนิเตอร์
ถูกต้องค่ะดูทุกคนเลย
ทบทวนดูเลย
ดูเลยค่ะ
ว่าเหมือนเอ็กซเรย์องค์กรนะ
ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
ก็บางทีเนี่ยบางเดือนเนี่ยเราเห็นแล้วผลงานเขาดีมากเลย
ครับ
แต่พอมาอีกเดือนหนึ่งเอ๊ะทำไมอยู่ๆมัน drop ลงไปขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นมาทีนี้ก็ต้องมาคุยแล้วแต่ละวันพี่มีปัญหาอะไรบ้างเรามาคุยกันดีกว่านะคะเพื่อที่จะได้เราลงไปช่วยกันแก้ปัญหาดีไหมซึ่งผู้นำของพี่ใหญ่แต่ละคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปล่อยเขาทำงานได้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะเขาเนี่ยเดินตาม upline เลยคือชอบเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ
ครับ
ค่ะแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าบางทีปัญหาเขาอาจจะหมกเอาไว้แล้วไม่มาบอกเรา
ครับ
มันก็เลยต้องเปิดอกเพื่อคุยกัน
อะฮะ ครับ
ค่ะแล้วก็เนี่ยหลังจากเรารู้ปัญหาเนี่ยเราก็จะบอกเขาแล้วว่าพี่ลองเดินวิธีนี้หรือไม่มีอะไรเราไปด้วยกันนะพี่ก็จะไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะทุกมีเรื่องให้คิดทุกวันเลยไม่ได้หยุดเลยนะคะ
ครับ <laughs> ทบทวนถือโอกาสวางแผนการทำงานในวันรุ่งขึ้นในอาทิตย์หน้าในเดือนหน้าอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
ทบทวน ค่ะ ด้วยค่ะเราก็จะรู้แล้วว่าเดี๋ยวพออาทิตย์หน้าเนี่ยบางทีเรามีงานอะไรที่เป็นงานของทีม
ครับ
ที่ไม่ใช่ของแต่ละคนเราก็จะต้องมาวางแผนการทำงานอย่างแน่ๆเลยอย่างเรื่องของการจัด
ครับ
OPP หรือการประชุมที่บริษัทเราก็จะมีการวางแผนแต่ละคนรับผิดชอบอะไรแต่ก่อนจะมาทำตรงนี้ทุกคนต้องฝึกมาอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือเหมือนการกระจายความรับผิดชอบในการทำทีมให้กับเขาไปค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ในเรื่องของรายเดือนก็มี
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้สำคัญนะ
ใช่
คือคนบางคนเขาตื่นขึ้นมาเขาไม่รู้จะทำอะไรเป็นไปได้ว่าเขาไม่วางแผน
อ๋อ ใช่
แต่พี่ใหญ่บอกว่าจริงๆมีเรื่องให้ทำตลอด
ทุกวันเลยค่ะหรือบางวันเนี่ยบางทีเราเช็คเลยนะ
ครับ ครับ
คือเหมือนเราจะต้องการรู้ว่าทีมงานเราเขาเป็นอะไรกันเขาทำอะไรกันบางทีแกล้งโทรไปนั่นแหละ
ครับ ครับ
พี่ทำอะไรอยู่คะ บางทีก็จะบอกอยู่บ้าน
อืม ครับ
ไปบอกเอาพี่กี่โมงแล้วเนี่ยบางทีเราคุยกันหยอกล้อกี่โมงแล้วเนี่ยพี่ยังไม่เปิดกิจการอีกเหรอร้านพี่จะเปิดกี่โมง
อา <laughs> ครับ
บางทีเราคุยกันฮาๆค่ะเขาบอกเออเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ยค่ะมันทำให้เราเช็คได้ไงคะว่า
ครับ อืม
เขายังให้ความทุ่มเทกับกิจการตรงเนี้ยไม่เต็มร้อย
อืม
มันเกิดจากปัญหาของแต่ละคนก็คงต้องมาคุยเรื่องของแนวคิดกันใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนเรื่องของแรงบันดาลใจเขาว่ากันว่าคำนี้มีความหมาย
ค่ะ
ต่อการทำธุรกิจเพราะว่าเป็นคำที่จะผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้า พี่ใหญ่คิดว่าแรงบันดาลใจมีความสำคัญกับตัวเรามากน้อยแค่ไหนแล้วถ้ามันหมด มีวิธีการเติมยังไง
มากที่สุดเลย ถ้าจะให้พูดภาษาชาวบ้านแรงบันดาลใจพี่ใหญ่เรียกว่าเป็นแรงฮึดนะ
ครับ
แรงฮึดแล้วถามว่ามีวันหมดอายุไหมมีนะ
อืม อืม
ถ้ามันไปไม่ถึงที่เราต้องการในเวลาที่เรากำหนดมันมีวันหมดอายุ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูอีกว่าอุปสรรคมันคืออะไร
ครับ
นะคะเราก็ต้องมาดูว่าเราจะแก้ได้ไหม แรงบันดาลใจเนี่ยมันสร้างได้ทุกวันเหมือนที่รายการนี้เลย
ครับ ครับ
มันต้องสร้างจากตัวเองก็พยายาม ดึงเขาเข้าที่ประชุม
ครับ
การสร้างแรงบันดาลใจหรือการเติมเนี่ยบรรยากาศที่ประชุมสำคัญมากๆเลยพี่ใหญ่ไม่เคยไม่เคยผ่านบรรยากาศแบบนี้นะ
อืม ครับ
มันมีความท้อเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะเราทำงานกับคน
อืม
คนก็ร้อยเขาเรียกอะไรนะนานาทัศนะ
อา ครับ
มันเหนื่อยตรงเรื่องของต่อสู้ทางเรื่องความคิดทัศนคติเพราะฉะนั้นการเข้าที่ประชุมหรือมาหาคุณหมอที่โรงแรมอินทราเราจะได้เรื่องของการสร้างทัศนคติ
ครับ
ที่ดีกลับไป
อืม ครับ
ค่ะบรรยากาศของเรื่องการประชุมหรือว่าการเจอผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จะหล่อหลอมให้เขาเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
ครับ
มากเลยแต่มันมีแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งที่หมดที่ไม่ใช่หมดอายุแต่เรียกว่าหมด
หมด
แรงบันดาลใจหมดเพราะเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างแล้ว
ครับ อ๋อครบ
ครบแล้วเลยไม่รู้ว่า
อา
จะพยายามไปอีกเพื่ออะไรพี่ใหญ่เคยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้นำหลายคนนะ
<chuckles> อา ครับครับ
เขาบอกว่ามันได้ทุกอย่างแล้วอ่ะมันก็ไม่รู้ว่ามันยังไงมันไม่มีความตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะงั้นตรงนี้ก็อาจจะแก้ได้ด้วยการที่ต้องสร้างกิจกรรมในกลุ่มแหละให้มันตื่นเต้นแล้วก็สร้างเป้าหมายใหม่ๆที่มันท้าทายมากขึ้นไปกว่าเดิม
อืม อืม ครับ อืม
ที่มันยากไปกว่าเดิม
ครับ
ก็มันจะทำให้บรรยากาศของเรื่องของแรงเหวี่ยงหรือเรื่องของแรงบันดาลใจเนี่ยมันจะกลับมา
ตรงนี้ก็สำคัญนะฮะจริงๆหลายคน
ค่ะ มาก
จะคิดว่าพอแล้วได้ครบแล้ว
พอแล้วใช่
แต่พอนั่งวิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆเราไม่ได้สอนให้คนเป็นคนโลภมาก
ใช่
เราเคยคุยกันอยู่ตลอดเวลาว่าอนาคตเนี่ยไม่ควรประมาท
ค่ะ
ในคำว่าพอแล้วเนี่ยเราเดาไม่ได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ในอนาคตเขาบอก
ค่ะ
หลักการในการตั้งแรงบันดาลใจสำหรับคนที่คิดว่ามีครบทุกอย่างแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้พูดว่าถ้า พรุ่งนี้เกิดเหตุการณ์นี้
อ่า
ถ้าปีหน้าเกิดเหตุการณ์นี้อีก10ปีข้างหน้าเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้รับมือไว้
ไหวไหม
ไหวไหม
ค่ะ
นะนี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ
กับตัวเองด้วย
ค่ะ
นี่ในแง่ของลักษณะการทำธุรกิจพี่ใหญ่ก็ทำกับ Giffarine มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
อะไรคือความสวยงามในธุรกิจ Giffarine ที่พี่ใหญ่มองเห็น
ณวันนี้พี่ใยว่าคือเขาเรียกไลฟ์สไตล์อะค่ะวิถีชีวิต
ครับ
ที่พี่ว่างานอื่นเนี่ยมันให้ไม่ได้เหมือน Giffarine
ครับ
คือพี่ใยต้องบอก background ก่อนนิดหนึ่งนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
เราเจอแต่บรรยากาศที่เคร่งเครียด
ครับ
เช้าต้องเข้าทำงานแล้วก็เจอบรรยากาศรถติดแล้วก็เย็นก็กลับเข้าบ้านชีวิตมันไม่มีอะไรน่าสนุกเลย
ครับ
แต่วันเนี้ยเราได้เลือกเส้นทางที่จะทำ Giffarine เนี่ยพี่ใหญ่สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนาแต่อยู่ในกรอบ
อ่า ครับ
ที่กำหนดมีโอกาสได้ดูแลครอบครัวตัวเองซึ่งเนี่ยสำคัญมากการที่เราสามารถทำงานไปด้วยดูแลครอบครัวไปด้วย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้วนะคะกับอีกอันหนึ่งที่เรื่องของความสวยงามเนี่ยมันคือเรื่องของรายได้ไง
ครับ
ต่อให้เรามีความสุขในเรื่องวิถีชีวิตนะแต่ถ้ารายได้อะมันช่วยอะไรเราไม่ได้อะคือรายได้เราไม่เติบโตตามเวลาที่ผ่านไปด้วยเนี่ยมันก็คงไม่สวยงามอย่างที่คิดแต่วันนี้
อืม ครับ ครับ
Giffarine มันเป็นรายได้ที่วันนี้กำหนดได้ด้วยตัวเองจริงๆ
ครับ
แล้วมันก็เหนือความคาดหมายด้วยมันจะมีรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะ
อืม ครับ
มันคือสิ่งที่วันนี้อยากให้มาลอง
ครับ
ค่ะ
คิดว่าคนไทยเนี่ยเหมาะกับงานธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ยังไงบ้างครับ
ค่ะถ้าถามไปในอดีตคนไทยในอดีตนะคะพี่ใหญ่ว่า 100% เหมาะกับธุรกิจประเภทนี้นะคะแต่ณวันนี้เนี่ยด้วยเรื่องของโลกที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอาจจะไม่ใช่
อืม
100% ละ
อืม
อาจจะมีแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นนะคะสำหรับการที่จะก้าวกระโดดเข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่ายถ้าไม่ปรับตัว
ครับ อืม
ก็ทำยากเหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของดิจิทัลมันเป็นยุคที่เราจะต้องตามเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ ครับ ครับ
อย่างสมัยพี่เอารุ่นพี่ใหญ่เลยมันเป็นรุ่นระหว่างของการที่เชื่อมต่อ
เปลี่ยนช่วงรอยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ใช่ รอยต่อจริงๆถ้าวันนี้เราคิดว่าเราไม่พัฒนาไม่ปรับตัวเนี่ยเราก็อยู่ยากนะสำหรับในโลกของเครือข่ายณวันนี้
ครับ ครับ
งั้นก็เลยบอกว่าไม่ใช่ว่า 100% แต่โดยพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้อยู่ที่การแสวงหาและการปรับตัวมากกว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้ที่จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างมองให้เห็น
ค่ะ ค่ะ
โอกาสแล้วก็อยู่ให้เป็น
อยู่ให้เป็น
นะครับเราก็จะสามารถอยู่ในธุรกิจเครือข่ายได้อย่างสบายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
ใช่
Giffarine เนี่ย ข้อดีก็คือความปลอดภัยในการลงมือทำธุรกิจซึ่งตรงนี้ล่ะฮะอาจจะทำให้หลายๆคนคลายความกังวลใจลงไปได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันในเรื่องสบายๆกันบ้างมาดูกันว่าในวันสบายๆของนักธุรกิจ Giffarine ท่านนี้เนี่ยเธอได้มีโอกาสใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไรและได้ให้รางวัลอะไรกับชีวิตตัวเองบ้างเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
อย่ามองว่าทำธุรกิจ Giffarine แล้วแบบโหมันเครียดต้องเอาจริงเอาจังขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองย้อนไป Giffarine มันคือวิถีชีวิตนั่นแหละ คุณทำตัวให้สบายที่สุดและฟังคนที่เราไปคุยด้วยให้มากที่สุด
ครับ ครับ
เราสามารถเอาเรื่อง Giffarine เนี่ยไปสอดแทรกได้ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นคืออย่าเครียด
ครับ
อันที่สองคือพยายามเรียนรู้กิจการตรงนี้
อืม ครับ
ให้เร็วที่สุด